ติดตามข่าวสารในพื้นที่อย่างใกล้ชิด รู้ทันทุกความเคลื่อนไหวก่อนใคร กับข่าวท้องถิ่นประจำวัน รับฟังได้ทุกวันจันทร์ถึงวันเสาร์ ทางสวทนราธิวาส
แม่
สวัสดีค่ะคุณผู้ฟังคะได้เวลากลับมาติดตามรับฟังข่าวท้องถิ่นและข่าวบริการประจำวันค่ะสำหรับข่าวที่น่าสนใจวันนี้นายปรีชานวลน้อยปลัดจังหวัดนราธิวาสกล่าวว่ารัฐบาลมีนโยบายให้ความคุ้มครองและอุปถัมภ์ศาสนาทุกศาสนาอย่างเท่าเทียมกันและสนับสนุนให้ศาสนิกชนของแต่ละศาสนาได้น้อมนำหลักคำสอนของศาสนาที่ถูกต้องมาปฏิบัติโดยสำหรับชาวไทยผู้นับถือศาสนาอิสลามนั้นรัฐบาลได้อำนวยความสะดวกในการเดินทางไปประกอบพิธีฮัจญ์ที่นครเมกกะประเทศซาอุดิอาระเบียมาอย่างต่อเนื่องซึ่งประเทศไทยได้รับการจัดสรรสัดส่วนจำนวนผู้เดินทางไปประกอบพิธีฮัจญ์ในแต่ละปีจำนวน 13,000 คนและในปี 2563 ถึง 2564 เนื่องจากสถานการณ์โควิด -19 ประกอบกับประเทศซาอุดิอาระเบียอนุญาตให้เฉพาะผู้ที่อยู่ในราชอาณาจักรเท่านั้นที่สามารถประกอบพิธีฮัจญ์ได้จึงไม่มีชาวไทยผู้นับถือศาสนาอิสลามเดินทางไปประกอบพิธีฮัจญ์ในช่วง 2 ปีที่ผ่านมาเมื่อวันที่ 18 เมษายนที่ผ่านมาทางประเทศซาอุดิอาระเบียได้แจ้งจัดโควต้าผู้เดินทางไปประกอบพิธีฮัจญ์ประจำปี 2565 ฮิจเราะห์ศักราช 1443 ให้ประเทศไทย 5,885 รายและเจ้าหน้าที่สำนักงานและหน่วยแพทย์ภายใต้สำนักกิจการฮัจญ์แห่งประเทศไทย 59 รายโดยต้องถือปฏิบัติตามเงื่อนไขที่กำหนดในส่วนของพี่น้องในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้มี 1,580 รายประกอบด้วยจังหวัดปัตตานี 660 รายจังหวัดยะลา 428 รายและจังหวัดนราธิวาส 492 รายซึ่งจะมีผู้เดินทางผ่านท่าอากาศยานนราธิวาสไปยังท่าอากาศยานเมืองมาดีนะห์ 569 รายในวันที่ 10-11 มิถุนายน 2565 โดยสายการบินไทยรวม 2 เที่ยวบินทั้งนี้ในการเดินทางไปประกอบพิธีฮัจญ์โดยสายการบินไทยผ่านท่าอากาศยานนราธิวาสทางจังหวัดนราธิวาสภายใต้การอำนวยการของนายสนั่นพงษ์อักษรผู้ว่าราชการจังหวัดนราธิวาสและทุกภาคส่วนได้เตรียมความพร้อมรองรับผู้เดินทางและญาติที่จะมาส่งไว้เป็นที่เรียบร้อยแล้วทั้งด้านสถานที่จอดรถเต็นท์พักคอยการบริการน้ำดื่มห้องสุขาและรถสุขาเคลื่อนที่เต็นท์ปฐมพยาบาลการอำนวยความสะดวกด้านการจราจรอีกทั้งจัดสมาชิกอส.ตำรวจทหารกำนันผู้ใหญ่บ้านคอยอำนวยความสะดวกในเรื่องต่างๆพร้อมกันนี้จิตอาสา 904 ลูกเสือสันติสุขสอบต.จะร่วมอำนวยความสะดวกแก่ผู้เดินทางด้วยโดยกำหนดให้มีพิธีส่งและอำนวยพรแก่ผู้เดินทางไปประกอบพิธีฮัจญ์เวลา 7 นาฬิกาวันที่ 10-11 มิถุนายน 2565 ที่อาคารอเนกประสงค์ท่าอากาศยานนราธิวาส อำเภอเมืองนราธิวาส ทางด้านมาตรการในการป้องกันและควบคุมโรคโควิด-19 ได้จัดจุดคัดกรองบริเวณประตูทางเข้าสนามบิน และจุด Walk Through ซึ่งจะดูแลในเรื่องมาตรการรักษาความปลอดภัยด้วย ปลัดจังหวัดนราธิวาสกล่าวเพิ่มเติมว่า ปัจจุบันตามพระราชบัญญัติส่งเสริมกิจการฮัจญ์ฉบับที่ 3 พุทธศักราช 2559 ได้โอนภารกิจด้านกิจการฮัจญ์จากกรมศาสนากระทรวงวัฒนธรรม มาเป็นกรมการปกครองกระทรวงมหาดไทย ตั้งแต่ปี 2560 เป็นต้นมา โดยกำหนดให้กรมการปกครองทำหน้าที่สำนักเลขาธิการ คณะกรรมการส่งเสริมกิจการฮัจญ์แห่งประเทศไทย มีภารกิจหลักในการประสานงานกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง เพื่ออำนวยความสะดวกให้แก่ชาวไทยผู้นับถือศาสนาอิสลามทั่วประเทศ ได้เดินทางไปประกอบพิธีฮัจญ์โดยใช้กลไกราชการส่วนภูมิภาคของกระทรวงมหาดไทย อาทิ ผู้ว่าราชการจังหวัด นายอำเภอ ผู้นำศาสนาในพื้นที่มาร่วมสนับสนุนภารกิจ
ติดตามข่าวสารในพื้นที่อย่างใกล้ชิด รู้ทันทุกความเคลื่อนไหวก่อนใคร กับข่าวท้องถิ่นประจำวัน รับฟังได้ทุกวันจันทร์ถึงวันเสาร์ ทางสวทนราธิวาส
แม่ลาน
ค่ะ
นะครับ
ดูแล3อำเภอนะคะเป็น2อำเภอใหญ่ก็คือหนองจิกกับโคกโพแล้วก็เป็นอำเภอรอยต่ออีก
ใช่ครับ ใช่ครับ